เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน The life vest is located under the seat. ในกรณีที่ต้องจอดฉุกเฉินบนผิวน้ำให้ท่านชายให้สวมเข้าทางศีรษะเช่นนี้ In emergency discharge your set slip it over your head like
จับมือกัน ไปให้ไกล เวียตเจ็ทจะพาหัวใจให้ลอยล่องไป บินด้วยรัก และปลอดภัย ทุกไฟลต์ของเราทุ่มเทด้วยความใส่ใจ เพื่อโลกของเราอย่าให้สายไป มาทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิม ข้ามท้องทะเล และฟ้าสีคราม So enjoy the magic flight. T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 he magic flight.
ฟังมาฟังด้วยกันก่อนจะออกบินไป รัดเข็มขัดนิรภัยไว้ให้แน่นๆ เสียบหัวเข็มขัดเข้าไปให้คลิก รัดเข็มขัดไว้จะได้ไม่ดุกดิก โน้ตบุ๊กกระเป๋าใส่ช่องเก็บของ ปิดมือถือตอน landing กับ take off เครื่องสั่นไม่ต้องกลัวแค่แป๊บเดียว ซิ่งผ่านเมฆปุ๊บอีกนิดก็ชิล ห้ามสูบบุหรี่บนเที่ยวบินนะ จะปุนก็ไม่ได้เข้าใจใช่ปะ จะควันในเครื่องให้หมอบและชิ่งตามไฟฉุกเฉินถึงทางออกแล้ววิ่งแปดทางออกสองหน้าสองหลังสี่กลางเออความดันเปลี่ยนหน้ากากจะตกลงมาครอบปากจมูกอย่าให้สายหลุด ถ้ามากับเด็กหรือต้องช่วยเหลือ ใส่ของตัวเองก่อนแล้วค่อยเผื่อ ใต้ที่นั่งมีเสื้อชูชีพเผื่อฉุกเฉินต้องหนีให้รีบ ดึงตรงที่จับให้เสื้อมันพองหรือเป่าท่อทั้งสองก็ได้เหมือนกัน ไฟกับนกหวีดเรียกความสนใจ แรปอาจจะยาวไปแต่ขอบคุณที่ฟัง ข้อมูลเพิ่มเติมดู safety card ในกระเป๋าหน้าที่นั่งพร้อมแล้วไปกัน
ออกเดินทาง ถึงจุดหมาย ไปพร้อมอาหารและที่นั่ง แสนผ่อนคลาย ชมธรรมชาติ และป่าไม้ บนไฟลที่บินด้วยความเพลิดเพลินมากมาย เพื่อโลกของเราอย่าให้สายไป มาทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิม ความท้องทะเล และฟ้าสีคราม So enjoy the magic flight. เพื่อโลกของเราอย่าให้สายไป มาทำให้โลกของเราสดใส เพื่อโลกของเราอย่าให้สายไป มาทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิม ความท้องทะเล และฟ้าสีคราม So enjoy the magic flight. Are you ready? Flying with me. Welcome back to the sky high. Your safety is our first priority. Now enjoy the magic fly, magic fly. ท้องฟ้าดูสดใส เมื่อฉันและเธอใกล้กัน บินไปบนฟ้าเมฆลอยผ่านพ้นไป กล้าจะเปิดดวงใจ ให้รับรู้กันและกัน ยิ้มของเรานั้นคือความสุขที่มี พาชีวิตเดินทางออกเดินก้าวไปตามฝัน ปล่อยให้รักพาใจบินไปพร้อมกัน จะพาเธอไป พวกเราบินไปด้วยกัน อยากจะบินไป พวกเราบินไปพร้อมกัน บินไปได้อย่างที่ฝัน Vietjet Air Vietjet Air ทุกที่ที่ไปพร้อมฉัน จะมีเธอ จะมีเรา
รัตนภพครับในนามสายการบินไทยเวียตเจ็ทผมและลูกเรือ มีความท่านสู่การแบบ Airbus A320 ที่บินที่ VZ400 นำท่านสู่ท่าแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ ขณะนี้เราระดับสู่ปลายทางนะครับคาดว่าถึงปลายทางที่เชียงรายประมาณ 11 นาฬิกาครับ อุณหภูมิได้รับการรายงาน 26 องศาเซลเซียส หรือ 80 องศาฟาเรนไฮต์ หวังยิ่งว่าท่านจะได้ความสะดวกสบายในการให้บริการสายการบินไทยเวียตเจ็ทและกลับมาเลือกใช้บริการของเราบินต่อไปครับ Cabin crew prepare for arrival.
พาชีวิตเดินทางออกเดินก้าวไปตามฝัน ปล่อยให้รักพาใจบินไปพร้อมกัน จะพาเธอไป พวกเราบินไปด้วยกัน อยากจะบินไป
ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับสู่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
พวกเราบินไปพร้อมกัน
เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ 11 นาฬิกา อุณหภูมิภายนอก 26 องศาเซลเซียส เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่ รัดเข็มขัดนิรภัย ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ กรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า และใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยค่ะ ในนามของสายการบินไทยเวียตเจ็ทขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังออกจากเครื่องบินแล้ว ท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางการบิน เส้นทางการบิน โปรโมชั่น การจองและการซื้อบัตรโดยสาร ท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ vietjetair.com หรือ skyfun.vietjetair.com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 020891909 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไป บินไปจนสุดฟ้า ไกล